โอ้โห ตีเบาขนาดนี้ กี่วันกี่ปีกี่เดือนกว่าจะตายครับเนี่ย มาเติมเงินกับเจ๊น้ำพัฒนาตัวละครกันดีกว่า เจ๊น้ำการค้า เติมเซนีราคาพิเศษ เติมถูกเติมไว เติมปลอดภัยต้องเจ๊น้ำนอกจากนี้ก็ยังมีแพ็คเล็กแพ็คใหญ่แล้วก็คาฟ้าพาสด้วยนะ แพ็คพิเศษก็มีนะครับ ตามอีเวนต์ต่างๆนะครับ สนใจแล้วก็ไปคลิกที่ลิงก์ด้านล่างกันได้เลยครับ
สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้ก็จะมาไกด์ในการที่จะ solo บอสนะครับด้วยพารา over brand เช่นเคยเลยนะครับ ก็คือ Wasteland Lord นั่นเองนะครับ บอสตัวนี้ก็ตี อาจจะใช้เวลานานเหมือนกัน แต่ว่าสามารถที่จะ solo ได้ นะครับ เดี๋ยวมาแชร์ไกด์กันสักนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็จะให้เพื่อนๆเนี่ย ได้ดูนะครับว่ามันธาตุอะไรนะครับผม มันจะมีธาตุของมันด้วยนะฮะ อันนี้น่าจะอยู่เมืองราเชลนะครับผม นี่นะครับ ตัวมันเนี่ยเป็นธาตุ dark นะครับธาตุมืดนะครับ แล้วก็เผ่า demi-human นะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ ขนาดใหญ่ นะครับ โอเค ทีนี้ไกด์ในการตีเนี่ยอย่างแรกเลยเดี๋ยวเวลาที่มันใช้ skill เนี่ย มันจะโจมตีเป็นธาตุมืดนะครับ ทีนี้พอมันเป็นธาตุมืดปั๊บเนี่ย ก็แนะนำเลยว่าให้ใส่ การ์ดที่มันสามารถที่จะลด damage จากธาตุมืดได้นะ เดี๋ยวให้ดูอันนี้ดีกว่านะครับ Summoner Note นะครับ มันจะมีในส่วนของธาตุพวกนี้อยู่นะครับ เนี่ยก็คือ เวลาที่ธาตุมืดมันโจมตีใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า คุณเปลี่ยนตัวเองเป็น Holy นะ จุกเลยนะครับ เพราะมันจะแรงขึ้น 2 เท่านะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนนะครับ ธาตุตัวเองเป็นธาตุมืดหรือว่าเป็น undead หรือเป็นพิษนะครับ มันจะโดน damage แค่ 25% นะ ก็คือลดไป 75% เลยนะครับ คือลดเยอะมาก เพราะฉะนั้นนะครับ ก็การ์ดที่แนะนำเนี่ย มันก็ จะมี จริงๆอ่ะหนอนแดงนะครับ หนอนแดงเนี่ยก็คือจบๆเลย ผมก็ใส่หนอนแดงเหมือนกันนะครับ แต่ว่าก็สามารถที่จะใส่ การ์ดใบอื่นได้นะ อันดับแรกคือหนอนแดงนะครับ อันดับที่2เลยก็คือ ที่เป็นบาโทลี่นะครับผม จริงๆทำไมมันไม่เป็นไอ้นี่บาโทลี่วะกำลังงงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่มันมีส่วนเกาะที่มันเปลี่ยนเป็นธาตุมืดได้นะครับ เอ๊ะทำไมมันไม่โชว์ มันจะมีบาโทลี่ อันนี้ก็เป็น Undead นะครับ Evil Dude มันมีบาโทลี่อีกใบหนึ่งที่ มันสามารถที่จะนี่ไงนะครับ เนี่ยเปลี่ยนเกราะเป็นธาตุ dark ได้ แต่อันนี้ฟิลเตอร์ไม่เจอเฉยเลยเฉยเลย งงจัดจัด อะไรครับเนี่ยนะฮะ อ่ะโอเค จริงๆแล้วก็เมื่อกี้แล้วก็ทุกส่วนแล้วเนาะ พอเป็นอันนี้แล้วมันเอ๊ะทำไมมันแปลกๆฟิลเตอร์ไม่มาอ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็จริงๆผมก็ใส่หนอนแดงแหละ ทีนี้ถ้าเพื่อนๆ ใส่ โทลี่เป็นธาตุ dark เนี่ย <coughs> บางทีมันจังหวะมันจะเรียกลูกน้องมา มันจะมีแมกนัสด้วยนะครับ ซึ่งแมกนัสมันเป็น holy ถ้าเกิดว่าโดน dark มันก็จะแรงขึ้น ก็แนะนำว่าหนอนแดงนี่แหละนะครับ ราคาก็ไม่แพงนะครับ แนะนำว่า <coughs> อย่างแรกเลยก็คือว่า ใส่หนอนแดงนะครับ อันนี้ผมอัดคลิปมานะ ถอดมูหนักออกเลยนะครับ เพื่อที่จะให้โดน damage เบาลงนะครับ ต่อมานะครับการ์ดนะครับก็คือ ใส่การ์ดที่ มันเป็น Santa Poling นะครับ เพราะว่า Santa Poling เนี่ย มันจะโจมตีธาตุมืดแรงขึ้นนะครับ มันจะทำให้เราโจมตีธาตุมืดแรงขึ้นนะครับ ฉะนั้นแนะนำเลยว่า ใส่ Santa Poling นะครับผม ปุ๊บ นี่นะฮะแรงขึ้นถึง 15%ใส่2ใบ2ข้างก็ 30% นะ แรงกว่าไอ้การ์ด บาโฟนะครับ ก็แนะนำว่าใส่ Santa Poling ไปเลยนะครับ ต่อมาก็อาหารนะครับ อาหารกันตายเนี่ยก็จะมีทั้งหมด 5 แบบเนาะอย่างแรกก็คือเป็น Sky Blade นะครับ อันนี้ผมก็กินอันหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Magic Green BBQ นะครับ อันนี้ก็กันตายได้เหมือนกันเนี่ยก็จะกินอันนี้อีกหนึ่งอันนะครับ เพราะว่าถ้ากินชิ้นเดียวกันเหมือนกันเดี๋ยวบางทีมันซ้อนกันนะครับ ก็แนะนำว่ากินอย่างละหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับ เนี่ยแล้วก็ Call from Ocean อันนี้ก็อีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็จะมีไอ้สลัดผัก 4 ดาวครึ่งป่ะเนี่ยอันนี้ก็คือกันตายได้เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายก็อันนี้น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับ Original Will Green BBQ อันนี้ก็กันตาย โอเคพอกินกันตายครบเสร็จปั๊บก็ที่เหลือก็แล้วแต่ละว่าจะกินอาหาร B อาหาร A อะไร อันนี้ก็แล้วแต่นะครับ ถ้ารีบก็กดอาหาร B ไปเลยใช่ไหม แต่ถ้าไม่รีบก็กิน A ก็ได้นะครับ เหลือๆเสร็จแล้วก็ซัดเลยนะครับ นี่ก็ใช้ Instant Slash นะครับผม อันนี้ผมก็ยังอัพไม่เต็มเหมือนกันนะ อันนี้พอดีไป ตีไอ้ Angeling Arc Ang มาแล้วมันใบผมก็เลยใส่ มาดุกไว้นะครับทีนี้พอเริ่มตีอ่ะให้ลากมาแถวๆนี้นะครับ เหตุผล2อย่างเพราะว่า1คือมันจะมีตัวช่วย heal นะครับเนี่ยตัว Music Elf ตัวเนี้ยนะมันจะช่วยเรา heal นะครับแล้วก็ เผื่อเราพลาด การตายจนหมดเลยหรือบางทีมันแบบ bug หรือแบบการตายไม่ติดอ่ะ มันจะได้ warp มาลงแล้วตีต่อได้เลยนะครับมันจะได้เร็วไม่ต้องเดินไกลนะก็2เหตุผลด้วยกัน ทีนี้เพื่อนๆก็เริ่มตีไปได้เลยนะครับ เนี่ยพอตีไปปุ๊บเนี่ยมันจะมีท่านี้นะครับเห็นปะ destruction light อันนี้คือระเบิด มันเหมือนกับว่ามันต้องใช้ไอ้ท่าเนี่ย blast เนี่ย blasphemy เนี่ยประมาณสัก5ครั้งมั้ง ครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ set potion นะครับไว้ที่ 90% เลยนะครับ ก็มันจะได้แบบปั๊มได้ทันนะครับบางทีแบบมันโดน skill แล้วมันไม่ติด auto guard ปั๊มไม่ทันเลยอาจจะร่วงได้นะครับ ในคลิปใน timing ค่อนข้างดีมากนะครับไอ้ท่าระเบิดอ่ะมันไม่มีไล่หลอดอ่ะมันก็เลยแบบขัดไม่ได้เว้ย ก็แอบ ปวดหัวเหมือนกันนะครับ จริงๆถ้าชนแก้วเราก็จะโจมตีได้แรงกว่านี้นะเพราะเป็นธาตุ dark นะพอชนแก้วปุ๊บเราจะโจมตีเป็น holy แล้วมันก็จะแรงขึ้นแต่ว่าถ้าไม่มีกด Magnum Break ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือการกด Magnum Break อ่ะมันติด cooldown นะครับ มันจะ ติดหน่วงๆนิดนึงอ่ะ แต่มันทำให้เราโจมตีแรงขึ้นนะครับเพราะว่า Magnum Break มันทำให้เราได้ ATK เพิ่มมากขึ้นอ่ะทีนี้ไฮไลท์ตรงนี้เลยนะครับ พอเราตีไปครึ่งหลอดปุ๊บเนี่ย Wasteland Lord มันจะเรียกร่างแยกออกมาร่าง Copy นะครับ ทีนี้ไม่ต้องสนใจนะครับพอมัน เรียก ร่างแยก เรียกยากเหมือนกันเรียกร่างแยกออกมานะครับก็ให้ไปเก็บ soul shard เห็นไหมฮะเนี่ยมันจะมี soul shard drop นะครับ soul shard เนี่ย มันจะมี ผมเคยเห็นเยอะสุดนะ3อันนะอันนี้คือ1เลยใช่ปะ เนี่ยแล้วเพื่อนๆอาจจะต้องเดินหาดูนะครับเนี่ยเห็นไหม2 3ก็เก็บให้ครบเลยนะครับ เก็บให้ครบเลยนะ ก็คล้ายๆกับตีสปาชายแล้วต้องเก็บไปพวกกุญแจอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้พอเราเก็บแล้วเนี่ยเห็นป่ะแม็กนัทต้องระวังนะครับ พอมันเรียกร่างแยกกลับเข้าไปในตัวเลือดมันจะเต็มนะครับแต่ว่าพอเราเก็บ ไอ soul charge ครบอ่ะเราจะทำ damage ได้แรงขึ้นตอนแรกผมแทงประมาณ 500,000 นะ เนี่ยผมแทงกระโดดขึ้นมาเป็น 800,000 เลยนะครับ แต่บางครั้งอะผมมาตีบางรอบอะ soul charge ก็ออกอันเดียว soul charge ก็ออก2อันเนาะมันเหมือนกับมันสุ่มเหมือนกันว่ามันจะออกกี่อันแต่เนี้ยทำให้กินการตายก็คือร่วงนะครับ โชเนี่ยขัดไม่ได้เลยไอ้ท่า Blast Fermi เนี่ย ขนาดติด provoke แบบตลอดเลยมันขัดไม่ได้เลย เนี่ย Magnum Blade แล้วผมแทงทีละล้านเลยนะ จาก500,000นะคิดดู damage พุ่งมา2เท่าเลยนะเวลาเก็บ soul charge ได้ นะ เพราะฉะนั้นแต่มันจะเรียกร่างแยกแค่ครั้งเดียวนะครับ พอมันเรียกร่างแยกแล้วมันฮิวตัวเองแล้วเนี่ยรอบต่อไปอ่ะมันก็จะไม่เรียกแล้วนะครับเนี่ยอันนี้คือพอมันระเบิดแล้วมันติด auto guard เลือดเราไม่ลดข้อดีของพาราเนี่ยคือที่มัน solo บอส บางตัวได้เนี่ยเพราะว่า มันมี auto guard นี่แหละที่มันทำให้แบบมีโอกาสที่จะไม่โดน damage นะครับ เป็นแบบ คือ passive ที่ดีมากๆของพารานะเพราะตัวมันเองก็มี damage จาก over brand ด้วย แถม over brand แล้วมันมี provoke จาก master skill ด้วยที่มันคอยขัดบอสบางตัวได้ อย่างเช่นถ้าเกิดว่า ใครที่ไปล่าคาโฮอ่ะจะรู้เลยคาโฮมันจะมีแบบ skill ที่มันเรียกbackfire ที่มันสะท้อนเนาะ ไอ้ provoke อ่ะมันขัดได้ ทีนี้พอคาโฮมันไม่มีสะท้อนแล้วมันก็กระจอกแหละนะครับ ก็กดน้ำตีเลยสบายนะครับ solo ได้สบายเหมือนกันสำหรับคาโฮแต่คาโฮคนไปเยอะ นะครับ คาโฮคนมันตีง่ายไงคนก็เลยแบบแวะไปตีได้อะไรเงี้ยนะครับ แต่หลังๆมาหอกมันขายไม่ค่อยออกแล้วคนก็ไม่ค่อยตีละขยะก็ขายไม่ค่อยออกเหมือนกันนะฮะไอเม็ดไฟมันนะ อ่ะ อันนี้ก็ตี สบายๆนะอย่างในคลิปเนี้ยผมตีประมาณ 7 นาที อันนี้คือ timing ดีมาก เพราะว่าระเบิดหลายๆครั้งเนี่ยมันติด auto guard นะครับ มันทำให้การตายไม่หมดเนาะ พอการตายไม่หมดเนี่ยมันตีได้ยาวๆเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือเก็บ soul charge ได้ครบด้วยนะครับ damage ก็เลย ทำได้ดีนะครับ damage มันจะเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิม แล้วก็ทำให้ ปิดบอสได้ไว นะครับ แต่ก็มันก็เสียเวลาแหละนะตั้ง 7 นาทีไปบอสตัวอื่น ใช่ปะวิ่งลงปั๊บตีก็จบแล้วอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็อาจจะต้องมีเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วบอสเกิดตอนนี้ก็ทุก 90 นาทีนะ ขยะที่ได้จากบอสตัวนี้จะเป็นตัวไอซ์คริสตัลนะครับ เป็นน้ำแข็งที่เอาไว้ทำของม่วงหลาย ๆ ชิ้นด้วยนะ ผมว่าช่วงนี้น่าจะออกไวอยู่ แต่ว่าตัวผมก็มาล่าแล้วก็เดี๋ยวจะอัพ โล่ม่วงเหมือนกันเนาะเดี๋ยว ถ้ามีเวลาเดี๋ยวผมทำคลิป เปรียบเทียบ ก่อนแล้วก็หลังเนาะ before after นะครับว่าการอัพโล่ม่วงเนี่ยที่บวก 10 ได้ damage เพิ่มมาประมาณไหนอะไรอย่างนี้นะครับ ประกอบการตัดสินใจแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือ ผมว่าเราก็คงจะต้องทำ โล่นากาม่วงอยู่ดีแหละถ้าเกิดว่าเราจะเล่น over brand นะครับ เพราะมันสุดท้ายหลังๆ แล้วมันก็ เพิ่มนิดเพิ่มหน่อยมันก็คือเพิ่มแล้วล่ะนะฮะ นี่นะครับ นี่กด Magnum Break แต่จริงๆบางทีผมก็ไม่ค่อยชอบกดมันเสียจังหวะ พอกด Magnum Break แล้วตัวเราจะยืนนิ่งอะไรเงี้ย ก็บางทีแบบตีรู้สึกว่า ตีต่อเนื่องไปเลยมันน่าจะดีกว่าป่ะวะ อะไรอย่างนี้นะครับ เนี่ยอันนี้ก็น่าจะเดี๋ยวจะจบแล้วนะครับ นี่นะครับช็อตนี้ก็คือ timing ดีมากแต่ว่าเกลือ เนี่ยก็คือไม่ drop นะครับมันไม่ได้ drop ขยะที่เป็นไอคริสตัลตลอดนะอย่างเงี้ยคือเกลือนะครับผม ได้แต่หินกิว3อันโอลิอันหนึ่ง soft silk 1โอ้โห ตีแม่งตั้งนาน7นาทีไม่ได้อะไรเลยนะครับโอเคก็ประมาณนี้นะครับคือถ้าเกิดว่าเราว่างนะมีเวลาแล้วถ้าเกิดว่าแนวที่เราอยู่อ่ะ มันไม่มีคนไปตีเนี่ยอะอย่างเงี้ยแนวที่ผมอยู่ส่วนมากก็คนไม่ค่อยไปตีกันหรอกเนี่ยเพราะว่ามันนานนะครับ มันนานแล้วก็ คนก็ไม่ค่อยไปตีเพราะบางทีมันไม่ drop ด้วยเสียเวลานะครับ อันนี้อยู่ที่ 200,000 นะ ก็เดี๋ยวผมคงน่าจะไปตีสักนิดนึงนะครับ แต่ว่าน้ำเหลือง ราคามันก็ดีกว่าไง คือถ้าให้เลือกผมจะไปตีอาร์คแองนะเพราะว่าตอนนี้ไอ้อันนี้ผมครบแล้วนะครับ เนี่ยเดี๋ยวผมว่าจะทำโลม่วงต่อนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะทำรีวิว damage up โลม่วงก่อนหลังให้นะมันก็คงจะเพิ่มแหละแต่ว่าเพิ่มเท่าไหร่ถูกไหม คุ้มค่ากันที่ทำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ